สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Punchika Channel เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะอันนี้นะคะที่เพื่อนเราได้ทำเอาไว้ เราจะเริ่มแกะจากของแถมกันเลยนะคะ โอ้ย ทำไมเพื่อนต้องมา555ใส่เรา มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ มันเขียนไม่ได้แล้วอะ ออกไปอะ โอเคนะคะ มันน่าจะอยู่ข้างใน เออ เปิดมาก็เจอนะคะ นี่นะคะ นี่คือการ์ดใบแรกที่เราเจอนะคะ โอเคแล้วเราก็ต้องเอาไปวางรวมกับคำว่า555นี่คือสติกเกอร์ที่เพื่อนเราแถมมานะคะ มันติดกันทำไมล่ะ นี่นะคะ เป็นคุโรมิ แล้วก็ My Melody นะคะ น่ารักมากๆเลย โอเค อันนี้เราก็จะเอาออกมานะคะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เพื่อนเราติดยังไงเนี่ย โคตรเหนียวอะ ถุงใส่อะไรเหรอ <laughs> อุ้ยโคตรดี ถุงใส่อะไร ออกไป ไม่อยากเห็น นี่นะคะ นี่คือของที่เราอะได้สั่งเอาไว้นะคะ แต่ที่เรากำลังเห็นอยู่ก็คือสิ่งที่เราไม่ได้สั่งนะคะ ก็คือของแถมที่อยู่ในซอง ขยับกล้องหน่อย เออ นี่นะคะ เฮ้ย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 ของที่เราสั่งมันจะออกมาแล้วนะคะทุกคน เราไม่รู้นะ เพราะว่าเราให้เพื่อนสุ่มมาให้ แล้วมันก็จะออกมาแล้วใช่ไหม ทำไมของมันพูนแบบนี้ เฮ้ย มันคือเพื่อน555ใช่ไหม ใช่ แต่ทำไมเพื่อนเราต้องเขียน555ใส่เราด้วย เราไม่แน่ใจนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถเขียนได้ น่ารักมากๆเลย อันนี้คือของแถมนะคะ 3 ชิ้นที่อยู่ในซองนะคะ ไม่ได้อยู่นอกซอง อุ๊ย ใครอะ <laughs> เราเหมือนจะเห็นปากแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็คือ question mark ที่อยู่ในซอง อุ๊ย อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากได้ มันมีคนมากระซิบอะไรอะ อันนี้คือกระดาษนะคะทุกท่าน โอ้ยใครมันมากระซิบกระซาบอะไรตรงนี้เนี่ย โอเคนะคะทุกท่านมันจะออกมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยว โอเคเราเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนนะคะแล้วเราก็จะค่อยดูแล้วมันก็มีคนหยิบไปแล้วนะคะทุกท่าน อ่า ฮะ ฮะ คือมันคืออะไร มันไม่มีประโยชน์เลยเหรอ เออเอาไว้เขียนก็ได้ นี่นะครับสติกเกอร์ก็แถมมาบุมบุมบุมอุ้ยน่ารักกระต่ายน้อย ว้าว อะไรอ่ะ โอเคนะคะเราเผลอกรีดออกไปแล้ว อันนี้คือก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ อันนี้ก็คือกระดาษเล็กๆที่เขียนไม่ได้เลยสักอย่างแต่ก็น่ารัก นี่นะคะ กระดาษกระต่ายทำไมต้องมีแต่กระต่ายด้วย <laughs> ไอ้ก็น่ารักนะ ก็ถือว่าได้ของแถมมา เหมาะกับราคานะคะ สมแล้ว ที่เป็นเพื่อน <laughs> นี่นะคะหมีก็ได้โผล่ออกมาแล้วนะคะ น่ารักน่ารักมากๆก้อนเมฆมันจะโผล่อะไรอีกแล้วเหรอโอเคนะคะแล้วก็ เราก็มีก้อนเมฆสองก้อนไม่ดิ เมื่อกี้กี่ก้อนนะอันนี้สองใช่ไหม โอเคแล้วก็มีก้อนเมฆ อยู่ หนึ่งสองสามสี่เรามีสี่ก้อนนะคะ อุ้ยคุโรมิ น่ารักมากค่ะ มันยังมีของอยู่ในซองนะคะเราไปดู สิ่งที่เราสั่งยังไม่ได้เลย อุ้ย <laughs> คำเฮียคำเฮีย <laughs> โอเคแล้วเราจะเอาออกไปก่อนนะครับ ก้อนเมฆทำไมมันต้องมาอีกแล้วทำไมเรา มีห้าก้อนแล้วนะครับ อุ้ยหมี ทำ ตัวนี้คือตัวอะไรเหรอ มีใครตอบได้ไหมว่าคือตัวอะไรอะคะ ใครมันมากระซิบอีกแล้วนี่นะคะคือหมีกับ ที่นกตัวสีชมพูชมพู มันมีเงาใครออกไปเลย นี่นะคะนี่ก็คือโบสีชมพูชมพูที่เหมือนกับด้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่ารักน่ารักครับทุกท่านโอเคตอนนี้ได้เวลามาดูแล้วนะคะทุกท่านมันมีคนขโมยโอเคค่ะเอามาดูทีละอัน เอ้ย เอามา อันนี้คือการ์ดใบแรกนะคะ โอเคภูทัชชัยเหรอ โอเคค่ะ เรามาดูการ์ดต่อไปกันเลยนะคะ เรามันอยู่ไหนอ่ะ โอ๊ย หยิบยากหยิบลำบากมากเลยนะคะนี่ค่ะ การ์ดใบที่สองนะคะ เฮ้ยอะไรล่ะ นี่คือการ์ดใบที่สองการ์ดใบที่สามกันนะคะ มานี่คือสิ่งที่เราได้ซื้อนะคะ เฮ้ยมันหาย โอเคค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ขอเวลาไปแล้วนะคะ <laughs> ขอตัวไป แล้วนะคะ คืออะไรอะเราพูดผิดไปหมดแล้ว โอเค สำหรับวันนี้เราก็ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย